ตั้งคำถามเองว่าจะเล่นอะไร
เล่นเองไง
ตั้งเองเล่นเองเล่นหน้ามานิดนึง
สวัสดีค่ะ นี่บรรยากาศในงานนะคะ ทุกท่าน เข้ามาอยู่ในงานแล้วนะคะ ค่ะ เข้ามาตรงจุดเล่นเกมค่ะ เล่นเกม
ถ้าจะเข้าแล้วก็ได้
อันนี้เราช่วยกัน
เข้าได้ปะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
เราแข่งกัน
อ๋อได้ได้ค่ะ
ถ่ายได้ครับ ถ่ายได้เลย
ขอบคุณมากครับ
เรามาโชว์ให้เรามาโชว์ มา เริ่มเลย
เริ่มเลย
เลยครับอะไรก็ได้ฮะ
ขออนุญาตนะคะเริ่ม
มา คำถามว่า
นี่ค่ะ มาเล่นเกม
เอ่อสิบห้า เก่งมากโอ้ทีมเราคนทุกฟูมากเลย เอออ่ะแต่อย่างนี้ได้ยิงต่อใช่ไหมฮะยิงต่อยิงต่อยิงเลยครับ
เสียงเลยข้างล่าง
เอาล่างสุดเลยครับ เราต้องเล่นรุ่นใหญ่
จะออกไหม
ไปว่ะ ออกไหมออกไหมเอาเลยครับดึงไว้เลยผมจับไม่ได้เอาโอเค และคำถามมีอยู่เว้ย สามเอ้ยไม่ใช่สามสิบสามสิบ เออพูดเขาที่อ่านมา ร้อยสามสิบปี ถูกต้อง โอ้โห เก่งมาก ยอดแท็กแท็ก วันนี้ จำไม่ได้ที่บ้านเลย ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้จากช่อง Maneechai สตอรี่นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ เล่นเกมเล่นเกมนะคะ ชนะสองรอบแล้ว
นี่ฮะ ไมโล อย่างนี้คนอื่นไม่ได้เลยนะครับ ชนะแล้วเนี่ย ฮะนี่คือชนะแล้วเหรอ ชนะฮะ พักกันทีหนึ่ง เออขอบคุณนะครับ แล้วสรุปเนี่ยมันลงตรงนี้แหละ
ตอบไม่ได้ไม่เล่น คือเรา เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เราก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ไง นั่งรถป๊อกมากับน้องตุ่ม นัดกัน
ไม่เห็นเล็บหลุดเลย
ไม่มี ตอนนี้ไม่ได้มุกนะไม่มีใช่ไหม
แล้วยังไงต่อ
ไปเล่นบูธอื่นต่อ แต่บูธนี้ไม่มีรางวัลเล่น
หลุดเลย
จริงเหรอ
ภาพบรรยากาศในงานนะคะ ทุกท่านค่ะ อุ้ย มาดูมาดู น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเลย
เดี๋ยวอยู่ตรงโซนนี้ก่อนนะพี่ เดี๋ยวเดินเล่นวนตรงนี้นะ เดี๋ยวเดินเล่นวนแถวๆแลนด์มาร์กนะ
อย่าเพิ่งให้เดินเข้าไปยืนแค่ตรงนี้ก่อนดึงกลับมาก่อน
กล้วยหอม กล้วยหอมน่ารัก
นี่ไงน้องมาแล้ว ได้ เอาเอาเนี่ยมาเป็นแก๊งเลย
เข้าเลยเข้าเลย